ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Ter เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีคนขอร้อง Lord Breaker Gladiator มาครับ ซึ่ง deck ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้จัดมั่วนะครับ จัดให้มันพอ balance สำหรับผมแต่สี่ starter ก็น้อยครับ น้อยไม่ค่อยมีตัวต้นเกมนะครับ แล้วก็คลิปนี้อย่างที่บอกไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าจะมีเสียงน้องผมหลุดมานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบอย่างนั้นแหละครับ นิดนึงนะครับ ก็อ่าครับไล่เรียงชื่อใหม่รอบสุดท้ายนะครับ โอ้ยขวางนะครับขอโทษทีครับ
โอ้ย
อ่า ประมาณนี้ครับสี่สิบตัวนะครับ โอเค ทีนี้ก็ไปรับชมกันเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับศึกนะครับ รอบนี้ก็เจอเหมือนเป็น deck สีเหลืองนะครับ ซึ่งก็ว่องไวนะครับ เพราะว่าเปิดมาเขาก็ ครับวางหมาแยกร่างมาก็วางตัวตลกจะมาตีตัวผมนะครับอ่า เอาไงดีละทีนี้ ต้นเกมไม่ใช่ starter ที่ดีนะครับ นี่แย่นะครับงั้นก็ตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับ อ่ายัดตัวอะไรดี ยัดสีเขียวไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มี Liberate นะครับ Liberate ก็คือถ้าเกิดว่าเราฆ่าใครได้หนึ่งคนใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ตัวละครนั้นกลับมาได้นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งเอาว่าเราก็เอาลงไปก่อนนะ เพราะว่าผมเคยอธิบาย Greenbelt Surveyor ไว้คลิปหนึ่งนะครับ คลิปตอนผมเล่น deck ดวงตามาครับ ก็นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ ทุกครั้งที่จบตอนนะครับ ตัวบนสุสานแล้วครับ ก็จะผลิตสีได้นะครับ โอ้เขาได้หมารัวๆเลยฮะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะครับ ใช่ครับ น่ากลัวมากเลย อ่า ผมไม่รู้ก็ผมจะสั่งเวยเอาตัวนี้มาเดียวนะ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีกว่า มันดูเร็วเกินครับ ทีนี้ก็วางตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เล็งผมว่าเล็งตัวตลกเข้าไปนะครับ ทีนี้ถามว่าขายตัวอะไรผมก็น่าจะเป็น อ่า Veteran Mercenary น่าจะเก็บไว้ก่อนครับ ตัวดีครับ น่าจะทิ้ง Security ไปนะครับ ประมาณนั้นครับ โอ้เขา return หมาไปนะครับ จะบอกเขาก็ โอ้เขาเล่น deck หมาเลยเหรอครับ โอ้เขาจั่วอีกแล้ว ก็ดีนะครับ ไม่ได้ว่าอะไร โอ้รอบนี้เขาเอานี่ด้วย เขาจะเอาตัวผมให้ตายเลยเหรอนี่ โอ้เขาไม่โจมตีนะครับ ซึ่งเป็นการการกระทำที่ผมว่าแปลกๆนะครับ เมื่อแล้วครับก็ไปต่อนะครับ ทีนี้สองอย่างนี้ครับ ตีหมาเขาก่อนตัวแรกนะครับ เออแล้วก็ Evil Artist ผมลืมอ่านที่ความสามารถนะครับ Evil Artist มีความสามารถนะครับ ถ้าเกิดว่าการ์ดนี้วางปุ๊บ จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเสียพลังโจมตีสองร้อยนะครับ และถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นไม่เหลือพลังโจมตีแล้วจะทำการทำลายตัวนั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนี้เราฆ่าตัวอื่นได้ ตัวนี้จะได้รับพลัง เฮ้ย จะได้รับพลังชีวิต อืมสองร้อยแล้วก็ศัตรูเสียสองร้อยเลือด แล้วก็เราก็ได้รับสองร้อยเลือด แล้วก็ได้รับสองสีแดง ดีนะครับ ดีดีทีนี้ก็เก็บของในกระเป๋าเราต่อนะครับ โอ้เขาเอาตัวนั้นเราไปแล้วครับ ซึ่งเราเราไม่ได้ใช้ผลิตอะไรอยู่แล้วนะครับ มันหมดตูดแล้วครับ ต้องรอนะครับว่าเขาจะวางอะไร โอ้ไม่เขาไม่วางครับ แปลกๆนะครับ อย่างนี้ อย่าไปเชื่อใจนะครับ ทีนี้ก็วางนี่ไปครับ แล้วก็ อ่า ขายตัวนี้อะไรก็ได้แมคเคล่านีแมนนะ เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ก็อาจจะได้ใช้เพราะก็ไม่ใช่จังหวะนี้จังหวะนี้ก็โจมตีเขาไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมวางไปล่าสุดนะครับ มีความสามารถนะครับ ก็คือป้องกันต่อสถานะ suspend suspend ก็คือหายไปหนึ่งตานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราวางตัวปุ๊บ มันก็จะทำการ อ่าเขาเรียกว่าสับเปลี่ยน stat นะครับ แล้วก็แล้วก็ให้มันเป็นกลุ่มเปโดมี่นะครับ
โอ้ยเหี้ย
จังหวะนี้ก็ไล่แทงครับไปก่อนนะครับ
เอ้ย
ใช้นี้ดีกว่านะครับ เป็นการเลือกการ์ดให้ตัวหนึ่งอยู่ใน อ่า base phase ก่อนครับ base phase ก็คือฐานแล้วครับ ก็ตัวนี้ครับไป base phase เลยครับ แล้วก็ตัวที่เหลือข้างๆก็จะไปลงสุสานนะครับแล้วซึ่งนั้นเราก็สามารถฟื้นมาขึ้นมาใหม่ได้ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ใกล้ใกล้สิ้นชีพเต็มทนแล้วนะครับ เหลือแค่พันเจ็ดเท่านั้น ซึ่งน้องว่า Gladiator เราแทบไม่ได้ออกโรงครับตอนนี้ โว้ตัวนี้เลยนะครับ โย่เขาให้ฟังผมมาด้วยเอ้ยแปลกๆ หรือว่าเขาจะเล่น เอ็ม แซด เอช มารังแกทำลายผมกันนี่ อ่า ผมว่าขายนี้ทิ้ง แล้วก็แลกอันนี้มานะครับ ทีนี้ก็ตัวนี้
เอาขึ้นดีโอ้โหจังหวะแบบนี้ไม่ได้มี
โอ้ยสลับ
บ่อยๆ
stat นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ใกล้ตายนะครับเป็นอย่างนี้
มาแล้วเมสซี่เมสซี่โอ้โหดูเดือดดูเดือดดูเดือดเลยมัน
ประมาณนั้นครับ นี่ครับลดเลือดสองร้อย โอ้เขาสิ้นชีพเลยนะครับ เนี่ยก็ตีไปครับ แล้วก็แคทเธอรีนนิวแมนนะครับไอตัวผู้หญิงใส่แว่นคนนี้ครับเราสามารถนะครับ ถ้าเกิดว่าการนั้นออกจากสุสานแล้วครับ แล้วก็มันมีแลบเบเรตนะครับ ก็จะวางอีกตัวหนึ่งในสุสานแล้วครับ เพื่อให้เราผลิตได้เยอะขึ้น ทีนี้ก็ใช้อันนี้ไปนะครับ นี่ครับ Devil Mat นะครับ ก็ทำให้เราสามารถเอาตัวนั้นตีได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จบแล้วแทบไม่ได้แสดง Gladiator เลยนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ